สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาค่าความยากง่าย P และค่าอำนาจจำแนก R ด้วย Microsoft Excel ค่ะ โดยจะมีข้อสอบอยู่ 10 ข้อ มีนักเรียนอยู่ 20 คน เราจะมารวมคะแนนของนักเรียนแต่ละคนกันนะคะ ค่ะ เราจะกดไปที่ผลรวมอัตโนมัติค่ะ แล้วก็จากนั้นเราก็จะกดไปที่ B1 เฮ้ย ขออภัยค่ะ B2 ถึง K2 มันก็จะได้คะแนนรวมค่ะ ซึ่งไม่ได้เท่ากับ 7 จากนั้นเราก็จะลากลงมาค่ะ เพื่อที่จะได้คำตอบของแต่ละคน จะได้คะแนนรวมของแต่ละคนออกมาเป็นอัตโนมัติค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเรียงคะแนนนะคะ จากคนที่มากที่สุดก็จะอยู่บนค่ะ แล้วก็น้อยสุดก็จะอยู่ล่างค่ะ เราก็จะเลือก จากนั้นเราก็จะไปกดตรงที่เรียงระดับค่ะ มากสุดไปน้อยสุดค่ะ คนที่ได้คะแนนมากสุดก็จะอยู่บนสุดค่ะ แล้วคนที่จะได้คะแนนน้อยก็จะอยู่ท้ายๆค่ะ เราไปดูตรงที่คนนะคะ ซึ่งมันไม่ได้เรียงจาก 1 ถึง 20 ค่ะ เพราะว่ามันมีคะแนนต่างกัน คนที่ได้คะแนนเยอะก็จะอยู่คนแรกๆอะค่ะ แล้วก็จะเรียงใหม่ค่ะ ให้เป็น 1 ถึง 20 อย่างสวยงามค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาหากลุ่มคนเก่งค่ะ ค่ะ เราก็จะกดไปที่ B22 นะคะ แล้วก็ไปที่ผลรวมอัตโนมัติค่ะ เพื่อที่จะหากลุ่มคนเก่ง 10 คนแรกค่ะ เราก็จะกดไปที่ B2 จนถึง B11 หรือว่าคนที่ 1 ถึงคนที่ 10 ค่ะ เพื่อที่จะหากลุ่มคนเก่งค่ะ จากนั้นก็ Enter ก็จะได้คะแนนรวมออกมาค่ะ จากนั้นเราก็จะลากยาวเป็นแนวนอนค่ะ เพื่อที่จะหาคำตอบ หาคะแนนของช่องอื่นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหากลุ่มอ่อนค่ะ เราก็จะกดไปที่ B23 แล้วก็กดไปที่ผลรวมอัตโนมัติ จากนั้นเราก็จะเลือกตั้งแต่คนที่ 11 ถึงคนที่ 20 ค่ะ เพราะว่าเป็น 10 คนสุดท้ายที่ได้คะแนนน้อยค่ะ จากนั้นเราก็จะลากยาวไปเลยค่ะ เพื่อที่จะหาคะแนนโดยอัตโนมัติค่ะ จากนั้นเราก็จะหาค่าความยากหรือ P โดยที่สูตรของ P นะคะก็คือกลุ่มเก่ง จะบวกด้วยกลุ่มอ่อนค่ะ แล้วก็จากนั้นก็จะหารด้วยจำนวนคนที่สอบทั้งสองกลุ่มหรือว่า 20 คนค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะกดไปที่ B24 นะคะ แล้วก็กดไปที่ผลรวมอัตโนมัติค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้สูตรนะคะ กลุ่มเก่งบวกด้วยกลุ่มอ่อนค่ะ ซึ่งเราก็จะกดไปที่กลุ่มเก่ง แล้วก็เราก็จะกดบวก แล้วก็กดด้วยกลุ่มอ่อนค่ะ และจากนั้นเราก็จะหารด้วยจำนวนคนที่สอบทั้งหมดค่ะ ก็จะเป็น 20 ค่ะ แล้วก็ enter ก็จะได้คำตอบออกมาค่ะ จากนั้นเราก็จะลากยาวไปแนวนอนค่ะ เพื่อที่จะหาผลของช่องอื่นๆเหมือนกันค่ะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็จะหาค่า r ค่ะ สูตรของ r ก็คือ กลุ่มเก่งลบด้วยกลุ่มอ่อนค่ะ แล้วก็จะหารด้วยจำนวนคนสอบทั้งสองกลุ่ม ซึ่งจำนวนคนสอบทั้งสองกลุ่มนะคะ เราก็จะหารกับ 2 อีกทีค่ะ ค่ะ เราก็จะหาค่า r นะคะ กดไปที่ B25 ค่ะ จากนั้นเราก็จะกดไปที่ผลรวมอัตโนมัติค่ะ แล้วก็ใช้สูตรเลยนะคะ กลุ่มเก่งก็จะลบด้วยกลุ่มอ่อน ก็คือเราจะเลือกไปที่กลุ่มเก่งค่ะ แล้วก็ลบด้วยกลุ่มอ่อน จากนั้นนะคะเราก็จะมาหารด้วยจำนวนคนสอบทั้งสองกลุ่มค่ะ ซึ่งมีคนสอบอยู่ 20 คน เราก็จะหาร 20 กับ 2 อีกรอบค่ะ ซึ่งมันก็จะได้เป็น 10 คนค่ะ จากนั้นเราก็จะกด enter ค่ะ แล้วเราก็จะลากยาวไปแนวนอนค่ะ เพื่อที่จะหาผลของช่องอื่นๆค่ะ ค่ะ ซึ่งเราจะมาสรุปข้อสอบว่าใช้ได้ไม่ได้นะคะ มันจะมีเกณฑ์อยู่ค่ะ โดยที่เขาให้ความยากหรือ P นะคะ จะเท่ากับ .20 ถึง .80 ค่ะ ส่วนอำนาจจำแนกหรือ R นะคะ ก็จะเท่ากับ .20 ถึง 1.00 ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาดูที่ช่องแรกหรือว่าข้อแรกนะคะ ซึ่งค่า P กับ R มันเกินเกณฑ์ที่เขาตั้งเอาไว้ค่ะ มันก็จะใช้ไม่ได้ค่ะ เราไปดูที่ข้อที่ 2 ต่อค่ะ มันเกินเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้เช่นกัน มันก็จะใช้ไม่ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ 3 ก็ใช้ไม่ได้ค่ะ เกินเกณฑ์ค่ะ ช่องที่ 4 หรือว่าข้อที่ 4 นะคะ ก็ใช้ไม่ได้ค่ะ เกินเกณฑ์ค่ะ ข้อที่ 5 ใช้ไม่ได้ค่ะ ข้อที่ 6 ก็ใช้ไม่ได้ค่ะ เกินเกณฑ์เช่นกันค่ะ ข้อที่ 7 ก็ไม่ได้ค่ะ เกินเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้เช่นกันค่ะ ช่องที่ 8 นะคะ ก็ไม่ได้เช่นกันค่ะ ข้อที่ 9 ก็ไม่ได้เช่นกันค่ะ และข้อที่ 10 นะคะ ก็ไม่ได้ค่ะ เพราะมันเกินเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ค่ะ สรุปคือใช้ไม่ได้สักข้อค่ะ เพราะมันเกินเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ค่ะ มันเกินเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ค่า P กับค่า R ค่ะ สรุปนะคะ คือเรามีคะแนนของนักเรียนนะคะ เรามีข้อสอบอยู่ 10 ข้อ มีนักเรียนอยู่ 20 คนค่ะ เราก็จะหาคะแนนรวมของนักเรียนแต่ละคน จากนั้นเราก็จะเรียงนักเรียนที่ได้คะแนนมากสุด ไปน้อยสุดค่ะ เราก็จะมาหากลุ่มคนเก่ง กลุ่มคนอ่อน แล้วก็หาค่าความยาก P หรือค่าอำนาจจำแนกค่า R ค่ะ เพื่อที่เราจะหาผลสรุปข้อสอบค่ะว่า มันตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้ไหม ใช้ได้ไหมค่ะ ว่าแต่ละข้อใช้ข้อสอบนี้ได้ไหมค่ะ ค่ะ วันนี้ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ